สวัสดีครับผมกายแคสเกม จากคลิปที่แล้วคุณจะเห็นแล้วว่า มันมีอีกเกมหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่นอยู่ในโฟลเดอร์ตอนท้ายคลิป นั่นคือ Series.exe นะฮะ เอาล่ะ มันจะเป็นยังไงจะหลอนเหมือนเขาก่อนไหม คลิกดีรออะไรอะ Back for more ด้วย กลับมาอีกใช่ไหม ใช่ ใช่
Sonic?
Sonic
Just kidding, Sal. Kiss wasn't that great. I suppose you can do better.
จูบมันไม่ดีหรอกนะ น่าจะ จูบได้ดีนะ
Is grass green? Is water wet?
เฮ้ย อ้าว นั่นไง เสียงก็คุ้น Up for round two มายกที่สองแล้วเหรอ นั่นไง แฮร์รี่ แฮร์รี่นี่ อ้าว เห็นได้เลยว่าคานักเคิลกับเทลนี่คือตายแล้ว ใครไม่อยากจะเล่นด้วย อะไรของมันวะเนี่ย อ่าฮะ แต่ว่าฉันเล่นกับนายใช่ไหม เล่นกับนายได้ใช่ไหม ไอสัตว์มาเล่นกับนามปากกากูอีกแก Not perfect ไม่ได้ perfect act 1โอ้โห ไม่เข้าไปหาได้ไหมอะ โอ้โห เสียงเกมแม่งกาเราหรือชิบหาย อ่ะ วับ อึ๊บ นี่เข้าไปแล้วงวดมันวับ โก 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 ชนะเหรอ อุ้ย โอ้ อุ้ยขนลุก เรียบร้อยไปแล้วศพแรก เชี่ยไปแล้วศพแรก เฮียมาไวเกมไววะเฮ้ย ไคดาเฟีย ไคดาแฟร์ ก็ออกจะแฟร์ดีนะ โอ้โห นี่อะไร อ้าว ชิบหายแล้ว มันเป็น item เร่ง speed นี่หว่า มันเร่งไปไหนอะโอ้โห ไม่น่าถามเลยว่ามันเร่งไปไหน เกมแม่งมาไวไปไวมากอะ นั่นไปแล้วอีกศพหนึ่ง เซอรี่เหรอ มันก็เหลือเซอรี่ตัวสุดท้ายแล้วดิ ใช่ไหม บอกชื่อด่านไม่ได้แอค9อะไรอ่ะ มันมืดมากอ่ะ รู้แค่ว่าเห็นโซนิก อะฮะ อ๋อนี่ตัวเราอยู่ข้างล่างนี่ตัวเราอยู่ข้างล่าง โอ้ my god เรากำลังถูกบีบ จริงด้วยเรากำลังถูกบีบ เฮ้ย เจ๊ Sonic my love โอ้ยแม่ เชี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย จบเร็วมาเร็วไปเร็วเหลือเกินนะเนี่ย ต้องเปลี่ยนสิ กดออกไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ได้สิ มันต้องได้สิ ขายไปซะมึง เนี่ยหน้าปากกาที่ใช้เวลาใส่เครื่อง เชื่อหาไม่เจอด้วยนะ อันนี้ หายไปซะ โถ่เว้ย